จ้าพี่น้อง สิขั่วไข่ให้ลูกชายจ้ะบ่ได้ใส่น้ำมันจ้ะพี่น้องจ้า เดือดเลยจ้ะ ลูกเนาะ จานนี้จะมาใส่เปลือกเปลือกเพราะว่าจะไว้ไปปลูกปลูกหยังจ้ะพี่น้อง ปกติเปลือกมัน ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างจ้ะ ไข่เบอร์สอง ประมาณนี้แหละ
ขั่วไว้ลูกยามเลิกเรียนนะจ้ะ
แม่น
จักหน่อยก็มาจ้ะ
วัตถุดิบก็สิมีไข่ มีน้ำปลาร้ามีน้ำปลาผงชูรสแล้วก็ต้นหอมจ้ะพี่น้อง ลูกชายจะกินลักษณะนี้จ้ะพี่น้อง ใส่ มาแต่โรงเรียนนี่แลนใส่เลยจ้ะ อาหารบ้านๆนี่มากหลายพี่น้องจ้ะ หาฟองค่ะ บ่ได้กินผู้เดียวจ้า ใช้สามคนจ้ะพี่น้อง ใส่ไข่ใส่น้ำ หนึ่งสองสามเจ็ดฟองแล้ว แปดจ้ะน้อง จับสิบอิ่ม เก้าฟอง เก้าแล้วจ้ะพี่น้องเอาสิบเลยนะจ๊ะเนาะ สิบจ้ะพี่น้อง ซื้อเหมือนพี่น้องมือไกลๆเลยจ้ะไข่ไข่สิเป็นจังซี่เลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิทำการตีไข่เลยจ้ะพี่น้อง บ่ให้แตกบ่ให้แตกหลาย ให้มีไข่ขาวปนน้ำจ้ะ เพื่อสิให้มีสีสัน อันนี้ขั่วไข่ใส่น้ำนะจ๊ะพี่น้อง แล้วไข่ก็สิจับตัวเป็นก้อนจ้ะ นี่ก็สิทำการปรุง น้ำปลาใส่ อันนี้น้ำปลาร้า ขาดไปเลยคือน้ำปลาร้าลูกไส้มากินจ้ะขั่วไข่ต้องใส่น้ำปลาร้าจ้ะ บ้านของแม่เพ็ญนี่ใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ใส่บ่ใส่ได้บ่ได้ลูกชายมัก มักกิน หอมนี่ก็บ่ให้ได้ใส่หลายจ้ะ มักกินน้อยๆแม่ก็สิสีกเนาะ
ฟูแล้วนะจ๊ะ
ฟูแล้วพี่น้อง ทำการฟู ฝีมือแม่ทำยังไงก็อร่อย ลูกชายบอกนี่จ้ะเห็นบ่พี่น้องกำลังเดือดฟูแล้วจ้ะเห็นบ่ ขั่วไข่จ้ะ สีสัน นี่จ้ะ ไม่ พี่น้องเริ่มแล้วจ้ะ มีสีสันแล้วจ้ะเห็นบ่ พี่ก็สิเบาไฟนิดหน่อย
ให้จับตัวกันเป็นก้อนนะจ๊ะนุ่มๆ
แม่นอืมกินง่ายจ้ะพี่น้องนุ่นแม่เพ็ญสิบ่เฮ็ดไข่ให้มันแตกเพราะจะให้มีสีขาวไข่ขาวไข่เหลือง ให้มีมีหน้าตาแบบสีสันสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋า ลูกเบิ่งแล้วก็เออเป็นตากินแท้แม่จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องคือเป็นตากินแท้ลูกก็สิว่าอู้แม่เฮ็ดนี่กับข้าวแซ่บ แม่นี่ยิ้มฉ่ำเลยพี่น้อง กับข้าวบางอย่างก็สิอาจสิบ่หรูหราแต่ว่าการกินของลูกอะ คือความสุขอิ่มกินแซ่บพี่น้อง ไข่นี่เป็นไข่ที่แบบต้มง่ายเนาะ ต้มง่ายกินง่ายพี่น้องจ๋าแม่นก็สิ ตักขึ้นมาชิมแล้วบัดนี้เนาะ ชิม พอแล้วพี่น้องพอแล้วจ้ะ
สิคนไข่พี่น้องเบิ่งนี้จ้ะ งามงามพู้นน่ะจ้ะพี่น้องจ้า ตาแซ่บจ้ะ
แม่เจี๊ยบ เป็นผู้จับกล้องให้จ้ะพี่น้อง ดูพี่น้องเบิ่งหน้าตาดูบัดนี้จ้ะ มานี่สิปิดแล้วจ้ะปิดแก๊สแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเห็นบ่บัดนี้จ้ะ